ฮัลโหล test เอาเลยครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Reign of Dragon นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่านะครับก็คือคลิปที่อัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็ทำการพากย์เพิ่มนั่นเองครับผมมาพากย์เสียงเพิ่มเข้าไปนะครับผม ถ้าคนสงสัยไปเสียงมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ โอเคคลิปนี้ผมจะมาทำการสุ่มให้ดูแล้วครับผมก็คือไม่ได้ใช้เพชรนะ คือผมจะเอาเพชรนี้เก็บไว้ในส่วนที่จะได้ใช้อีกต่อไปนะคลิปต่อไปนั่นเองครับผมคลิปนี้ผมจะมาสุ่มป้ายทหารก่อนนะครับผมป้ายสุ่มทหารนะครับป้ายสุราสีแดงนั่นเองครับผมมีทั้งหมด2ป้ายนะผมได้มานะครับผมได้จากกิจกรรมอัพเลเวลเป็น110นะครับผมได้มานะครับตอนนี้มี2ป้ายนะครับผม แล้วเราก็จะไปสุ่มลูกเต๋ากันอีกครั้งด้วยนะครับผมว่าลูกเต๋าเนี่ยมันจะดูดีแค่ไหนนะครับผมลูกเต๋ารอบนี้นะครับก็เกือบดีแล้วผมว่าเกือบดีแล้ว มันปรับเปลี่ยนมาแค่อะไรนะ3ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะ ไอ้3ตัวนั้นนะ ก็นี่ครับผมลูกเต๋านะก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าตาก็ เราคุ้นชินกันดีนะครับผม รางวัลหลักๆก็จะมี ลีมูนะครับผมตัวลีมูแล้วก็ตัวมาใหม่นะครับผม มันชื่ออะไรว่าหญิงปู้ <laughs> หญิงปู้นะครับผม โอ้เป็นตัวที่น่าเอามาใช้เหมือนกันนะเอาจริงๆนะเป็นตัว CC ที่ผมว่ามีความโดดเด่นนะมีความโดดเด่น ใช่ไหมเหมือนที่เขามีคนมาว่าไว้ว่ามันคล้ายๆกับตัวที่อะไรนะซุนบินนะคล้ายๆตัวซุนบินใช่ไหมครับผม แต่ซุนบินจะเป็นสายเวทนะครับผมเป็นสายเวทนี้ตัวสายกายภาพ เนาะซุนบินเป็นทหารม้าสายเวทนะครับผมแล้วก็ยืนหลังนั่นเองดีมากๆตัวหนึ่งเป็นตัว CC แทบทุก skill นะมาลองดูกันหน่อยดีกว่า ติดไหมได้สักตัวไหมได้หลอดชินมา1ตัวนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูกันอีกสัก รอบแล้วกันเนาะเหลืออีกรอบนึงแล้วผมจะไปสุ่มลูกเต๋ากันนะครับผม ไป ภาวนาตั้งใจ ฮึบ โอเค ได้มาตัวหนึ่งนั่นเองครับผมไม่เป็นไร ตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่ง ในเมื่อตอนนี้รู้สึกดวงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมสุ่มอะไรไม่ค่อยได้อะไรเลยอะไปเล่นบอสตีบอสก็ไม่ค่อยได้ไอเทมมาอัปเกรดโอ้โห
สู้รบ ในแบบแผนของตนเอง
ไหนล่ะไหนตัวใหม่ผมอยู่ไหนเนี่ยตัวล่างสุดนะครับผม ยังเลเวล3 ดาวยัง3 ดาวอยู่เลย
ขี่ม้าสู้รบเท่านั้น จึงจะเรียกว่านักรบ
โอ้มาเพิ่มมา4ดาวแล้ว ดีใจขึ้นมานิดนึงแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปสุ่มลูกเต๋ากันต่อแล้วกันเนาะ น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ โอเคลูกเต๋านะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด8ลูกด้วยกันนะครับผม8ลูกเลยนะครับ โอเค8ลูกกับ8ลูกมา1เลยครับรอบที่1เลยครับผมได้มา3ครับแทบจะร้องไห้ครับผมออก6จะดีกว่าไหมโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับ เลย <laughs> ลุยต่อครับไปที่2ครับผมรวมกับเมื่อกี้เป็น5ครับผมไม่น่ารวมกันเลยออก6ทีเดียวจบเลยไหม เสียดายมากๆเลยครับผมยังไม่ออก6ครับออก4ครับผม โค้ไปโอ้ได้เพิ่ม1แต้มรู้สึกดีใจขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม จะไงต่อดีนะครับคราวนี้เรากดไปอีก1ทีครับผมได้อะไรเอ่ยได้2ครับผมน้ำตาแทบไหลครับกดเลข1เอาออก1จะดีกว่านะครับผมรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ <laughs> ออก2ใช่งั้นเอาออก1จริงด้วยไม่น่าพูดเลยครับออก1ใช่งั้นโอ้โห ออกให้มันได้อีกสัก1รอบฟรีๆก็ไม่ได้นะ ออกมา4ครับผมไปแล้วไปอัปเกรดอุปกรณ์กันครับตอนนี้ ทำยังไงดีครับรอบต่อมาครับผมกดได้2ครับผมโอ้โห ถามจริงหมดนี่ยังหมด8นี่จะครบรอบ1ไหมเนี่ยได้6ครับผมเฮ้ยได้มาที่จุดสตาร์ทครับผมอยากจะได้ซาลาเปาซะเหลือเกิน มา ก็รู้สึกน่าตื้นตันใจมากเลยนะครับรอบนี้ ได้6ครับผมพูดมาได้6ก็ได้6จริงๆนะรอบนี้นะครับผม ได้6แล้วนะต่อไปยังไงดีครับ กังวลมากปึ๊บได้4ครับผมอ้าวออกเฉยครับผม
ขี่ม้าสู้รบเท่านั้น
ได้มาตัวหนึ่งแล้ว
จึงจะเรียกว่านักรบ
ได้มาแล้วครับหญิงปู้นะครับผม มีความน่าสนใจมา เอาอีกสักรอบ เหลือไหมนี่เร็วๆ ออกดีๆหน่อยเอา ปั๊บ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 ไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้เสียดายมากๆเลยนะครับผม ก็ได้ไป up skill เล่นนะครับไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไร นะ โอเคนะครับผมต่อไปก็
สู้รบ ในแบบแผนของตนเอง
อัพนู่นอัพนี่ไปมีหลายตัวให้อัพมากเลยนะ
มั่นใจใน
ตัวนี้ไม่ได้เล่นเลย
ตัวผู้กล้า
<laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะครับผม
กินเยอะไม่ได้ล่ะจัดมาอีก 3 ชามก็
อันนี้ก็อาจจะเอาไปแจมตะลุมบอลก็ได้นะ สนุกดีนะครับผม
การสู้รบ
หลอดชินก็ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับผม
มีหลากหลายรูปแบบ
นี่ไม่เป็นไรนะครับหลอดชุนครับผม
แข็งแกร่ง
เงียบกิ๊บเลยครับตั้งแต่หลีมู่มาครับผม
หนักแน่น พร้อมลุย
เงียบไปเลย โดนล้วงคือตายนะครับผมว้าวอูกวางครับอูกวาง
เฮ้ย เก่งที่สุดแล้ว
ได้อัพแล้วครับอูกวางไม่ได้ใช้นะครับผมได้ใช้แค่บางโอกาสนะตอนนี้ <laughs> ไหนมีไหมมีไหมมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมอัพให้มันหมดนะครับผมอัพให้หมดเลย โอเค ก็คงจะไม่มีแล้วล่ะมั้ง
เหมือนเจ้าไม่รู้ว่า
ความถ้าอยากรู้รายละเอียดทุกอย่างต้องให้
ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผมหลังจากนี้จะเป็นคลิปที่ ผมจะทำการเล่นไปตามภาษาผมแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครอยากดูก็ดูไปนะครับผมใครไม่อยากดูก็สามารถปิดคลิปได้เลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้มีอะไรแล้วครับผมก็จะไปตีนู่นตีนี่ให้ดูแล้วครับผม โอเคนะครับ ก็ขอตัดจบเสียงพากย์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม จบคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม
สู้รบ รายละเอียดทุกอย่าง
เหมือนเจ้าไม่รู้ว่าผืนป่ามันก็มีชีวิต เหมือนเจ้าไม่รู้ว่าผืนป่ามันก็มีชีวิต เหมือนเจ้าไม่รู้ว่าผืนป่ามันก็มีชีวิต
รายละเอียดทุกอย่างต้องให้ความสำคัญ
ความลับซ่อนอยู่ในหนังสือ